แล้ว
ครับผม
มาในลุคแบบ สะอาดเหมือนอาบน้ำวันละหมื่นรอบ
นี้ลงไปอาบน้ำครับ
งั้นผมขอไปอาบน้ำด้วยได้ไหม
อาบอาบตอนนี้เลยเหรอ
ไปไปเปลี่ยนชุดไงเปลี่ยนชุดอ่า
อ๋อเปลี่ยนชุดได้ได้ได้
อ่าได้ได้ครับพี่ไทยถ้าคุณอยากไปก็คุณไปเปลี่ยนชุดแล้วก็หล่อให้สู้ผมไม่ได้ก็ได้
เอางี้ดีกว่าดังทีเดี๋ยวผมกลับขึ้นมาให้บีอาร์บอกเลยว่าใครหลอกกัน อ่า
เอางี้เลยเหรอ
บัสอีสเวลหยอกหยอกหยอก
ไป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  เวลนะ
อะไรบัสเวล ตะกี้เขาตอบคำถามกันไปแล้วนะครับหนุ่มๆไปแล้วเดี๋ยวนะ
ครับ
เราแบ่งแบ่งยังไงนะอย่างนี้โอเคนี่นี่อ่า โอเค โอ้โห ผมขอ ผมขอยืนห่างๆผมขอยืนห่างๆนิดนึง ใกล้แล้ว ไม่อยาก ไม่อยากจะไปแปะเปื้อนเขาอะพี่เข้าใจผมเนาะเข้าใจผมเนาะ อ่ะ ขอตัวแทนฝั่งละหนึ่งคนจับคำถาม
ผมเอง
ฝั่งนี้เอาใคร
เป็น
คุณสิครับคุณอยู่ใกล้
อ่าเป็นฮาร์ทกับพีมเลยเนาะ เป็นฮาร์ทกับพีมเลยนะโอเคถ้างั้นเชิญ
เอ๊ะ
จับคนละ
อย่างไหมครับ
หนึ่งคำถามครับ
เอามาเอมาพี่ฮาร์ดจับไปแล้วเดี๋ยวเราจะเรา
พี่เคยจับแล้ว
อ๋อโทษโทษที
อ่า โอเค
Come on เอมา
เอเอครับ
ใครจับมามาจับพร้อมกันไหมเฮ้ยจับพร้อมกันเลยโอเค อุ้ยมันดิ้นมันดิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรโกงแล้วนะ
อ๋อมันเล่นไปแล้วโอเค
นี่นี่ดิ้นตั้งแต่ไอ้การ์ดแบ่งทีม
โอ้โหทำไมมันลึกจังมันนึงนะ
โอเค
อันนี้เด้งเข้ามือ
ยาวซะด้วยอันนี้
ได้กันแล้วนะครับ อ่ะลองให้เพื่อนๆดูว่าคำถามคืออะไร คิดคำตอบกันเอ๊ะนี่เหมือนมันมีซ้อนกันไหมหรือว่า อ๋ออันเดียวถูกแล้วถูกแล้วตามนี้เลยนะ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ให้ดู
อืม
ห่วง
อ่ะผมว่าคราวนี้เริ่มจากฝั่งนี้บ้างดีกว่า ฝั่งนี้ดูน่าจะตอบง่ายกว่าดูคำถามสั้นกว่านิดนึง
อะไรนะพี่ โอเคครับผม
ไม่ให้ฝั่ง คุณ Peemwasu นะครับ คำถามคืออะไรไหนพี่พิมพ์บอกเขาสิ
คำถามคืออ่านดูอันเห็นไหมฮะน้องบัสชอบอะไรในตัวเองวงเล็บหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าง
ลายมือน่ารักทีเดียวเชียว
อุ้ยอุ้ยนี่คนเขียนแบบฟินไปแล้วนะเนี่ย
ครับอ่าอันนี้ผมต้องผมอ่านแล้วให้พี่จั๋งเริ่มได้ไหม
ได้ครับคุณเริ่มก่อนเลยนะ
ไม่พวกคุณตกลงกันเองเลยถ้าเคลียร์กันลงตัวผมโอเคหมด
ใครเริ่มอ่ะพี่พี่อาร์เริ่มไหม
ผมโอเคหมด
ขอขอคนที่สามได้ไหมครับ
โอเคผมเริ่มเอง
อ่ะ ไหนพี่พิมพ์ชอบอะไรตัวเองหนึ่งอย่าง
ผมนะ เอาจริงนะว่าผมอ่ะเป็นคนที่แบบ ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ ไม่เอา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 ผมว่าเดี๋ยวมันมันมันจะเลี่ยนแล้วมันจะหวานล้นเติมน้ำตาลกันไปอ่าชอบ ผมชอบทุกอย่างที่เป็นตัวเอง อ่า
ทุกอย่าง
ผมว่าถ้าสมมติเราสมมติเราไม่เราไม่ชอบตัวเองเนี่ยก็ใครจะมาชอบใครจะมาใครจะมานี้เราเข้าใจไหม
ผมชอบนะครับผมชอบ
ก็
เฮ้ยนี่ไงทุกคนตรงนี้ไงทุกคนตรงนี้เลย
โอเคโอเคผมเข้าใจผมแค่ ชอบทุกอย่างที่เป็นตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบแล้วก็รักตัวเองเยอะๆนะครับ
อ่า
ตัวเองมีคนเดียวบนโลกครับผม
โอเค พี่มาร์คคริส
ส่งต่อทำไมวะ
ครับผม
<laughs> ชอบอะไรในตัวเองหนึ่งอย่าง ขอหนึ่งอย่างพอ
ชอบตัวเองที่มี บี เอส ครับ ก็ได้นะครับ
ได้นะได้ได้ได้
ก็ บี เอส เป็นส่วนหนึ่งของเราไง
อุ้ยเป็น
อืมอืม
โอเค
make sense make sense เขาเป็นส่วนหนึ่งของเราเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเราเราก็ชอบส่วนนั้นของเรา
make sense
ใช่
ได้
โอ้ย
พี่จั๋งครับ
ครับผม
เออจั๋งสู้
คือผมชอบเนี่ย ผมชอบความทรงจำของผมครับ
อืม
ไม่มีอะไรครับมันไม่ได้ซึ้งครับผมจะบอกว่า เรามาเรามาที่หาดใหญ่ใช่ไหมครับ หาดใหญ่เนี่ยอยู่ในจังหวัดสงขลา แล้วความทรงจำผมอะผมจำคำขวัญของจังหวัดสงขลาได้ เอาเลยเหรอ
ครับ
นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าแดนใต้ของคุณครับ
สมกับเป็นแบบแรปเปอร์พวกบทคำกลอนอะไรเขาต้องแม่นถูกไหมเออ
ผมไม่เป็นแล้วดีกว่าจั๋งเป็นเลย ผมจำไม่ได้เลย อายเขาโอเค
เก่งมาก เอาเก่งมากตบมือให้ฝั่งนี้หน่อย เตรียมพร้อมเนี่ยครับเอครับ
ได้เลยครับ
เออไหนขอดูคำถามก่อนคำถามถามว่าอะไรเอ่ย
คำถามถามว่าอะไรคือสิ่งที่กังวลที่สุดในการทำแฟนคอน เครียดเรื่องไหนมากที่สุด
อุ้ย deep talk วะเนี่ย
เฮ้ย deep talk deep talk deep talk ใครตอบก่อนดีครับฝั่งนี้ตกลงกันหรือยัง
อะไรนะครับผมเลยเหรอ
มีคนตะโกนมาว่า Khunpol ตอบก่อนเลย
ครับอ่ะขอคำถามอีกรอบได้ไหมฮะอ่าสิ่งที่กังวลที่สุดในแฟนคอนหรือเอ่อเครียดเรื่องไหนมากที่สุดใช่ไหมฮะคือเครียดว่าผมจะหล่อไปพี่แบบไปจังหวัดไหนก็มีแต่คนชมว่าหล่ออะไรอย่างเงี้ย
นี่เลยเหรอ ทุกคนเชื่อไหมครับ เมื่อกี้ในหัวผมคิดคำนี้ว่าพี่ขุนพูดแน่ๆอะ
มันเป็น character อ่ะไม่แต่เอาจริงๆผมว่าสิ่งที่กังวลคือแบบอันนี้พูดพูดจริงๆนะฮะคืออ่าเวลาเราแบบว่าไปหลาย ๆ ที่อะครับเราก็โชว์เราเอาจริงๆก็พูดตรงๆมันก็เป็นโชว์ที่เราเคยโชว์กันมาแล้วอะไรเงี้ยทีนี้คือแต่ละอาทิตย์ที่เรากลับไปซ้อมมันที่ที่ห้องซ้อมอะฮะเราก็พยายามหากิมมิคหรือพยายามเปลี่ยนโชว์ให้มันแบบว่าแปลกใหม่ขึ้นเพราะว่าเราไปแต่ละจังหวัดนะครับเราก็มีโชว์ของตัวเองแหละที่แบบเป็นเป็นแบบเซตเซตนี้ไว้ แต่แค่อยากให้มันแหลกหลากหลากหลาย แล้วก็แตกต่างไปเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อแต่ละครั้งที่ไปเราอยากโชว์ความ fresh ให้มันรู้สึกว่าเหมือนสมมติจังหวัดนี้เราเห็นสิ่งนี้ไปแล้ว คนที่ไปจังหวัดนี้อีกจังหวัดหนึ่งก็จะได้แบบว่าเฮ้ยเห็นความใหม่ๆเห็นความหลากหลายอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าคือเขาเรียกว่าอะไรพวกเราก็อยากจะทำให้ทุกครั้งที่ได้เจอทุกคนนะฮะเป็นครั้งที่พิเศษแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรใหม่ๆตลอดแล้วก็ทุกคนจะได้แบบเห็นอะไรใหม่ๆมันสนุกอะ get ไหมฮะพวกเราก็อยากจะ present สิ่งนี้เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่กังวลเลยคือกลัวว่ามันจะไม่สนุก
อ่ะงั้นตอบให้ชื่นใจว่าสนุกไหมนะ
ขอบคุณครับก็ อ่า ยังยังเพิ่งยังเพิ่งลองลองให้ไม่อยู่คือ คือจะบอกว่าพวกเราก็แต่ละแต่ละที่ที่เราไปครับกับเรากลับไปซ้อมแล้วก็พยายามทำให้ทุกโชว์ มีอะไรใหม่ๆแล้วก็ fresh ตลอดก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือถ้ามีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆหรือมันเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สัญญาว่าทุกครั้งที่มาโชว์ครับพวกเราจะเอาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็พาความสนุกพาความความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่กลับบ้านไปคุณอยากจะกลับไปเล่าให้พ่อฟังกลับบ้านไปคุณอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังหรือใครก็ตามที่คุณกลับบ้านไปเจอฮะคือเหมือนแบบพวกเราอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้ทุกคนจริงๆก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับผม
โอ้โห
ตอบซะยาวเลย
ดีตอบดี
ขอโทษ
เอเอกับพี่ฮาคิดหนัก
คิดหน่อยนะต่อไป
เหลือเหลืออะไรให้เพื่อนพูดแต่ว่าไม่เป็นไรเราพูดอะไรก็ได้แค่เราแบบเรารู้สึกยังไงกับคำถามนี้เราอยากจะพูดอะไรในมุมของเราพี่ฮาร์ทครับ
อ่า เครียดเลยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเครียดเลย
อ๋อก็คือคำถามถามว่าเครียดเรื่องอะไรมากที่สุดเนี่ยเรื่องนี้ตอบคำถาม
ไม่ไม่ ตอนเนี้ยแหละ เราเล่นเราเล่นเราเล่น คือผมผมผมกังวลมาตลอดอาทิตย์เลย เครียดด้วย
ทำไม
ว่า ผมจะเก็บความสุขไว้ไม่อยู่แบบกลัวมันจะล้นออกจากปากเงี้ยนอนตะแคงก็ออกหูอะไรเงี้ย พอมาเจอทุกคนอย่างนี้มันแบบมันจะเก็บไม่อยู่อ่ะดิ ไอ้ได้ไหม
ได้ ได้อยู่แล้วนี่มันออกมาจากหัวใจของคุณออกมาจาก
อ่า
heart ของ heart อ่ะมันได้อยู่แล้วใช่ไหมเออ
ครับผม
น้องเอครับ
ครับก็เอาจริงคำถามที่คิดไว้ในหัวก็คือสิ่งที่พี่ฮาร์ทตอบไปเมื่อกี้นี่แหละ
เนี่ย อะไรนะ
เอา
เลยก็ไม่รู้จะตอบอะไรครับแต่ว่าก็อยากบอกทุกคนว่าไม่เครียดเลยนะครับเพราะว่าพอได้เจอทุกคนเนี่ย ความเครียดหายหมดเลย
จบจบหล่อ ดีเนาะ ดีเนาะ
ดีครับดี
เออ ผมผมมีความสุขมากเลยครับวันนี้ผมบอกตรงๆกับทุกคนเลยนะครับผมอ่ะตบมือให้ฝั่งนี้ด้วย ว้าวและ เทพบุตรชุดขาวโอ้โห โอ้โห เอามามามายืนเรียงกันให้ครบสิบสองคนเลยมา ยืนหล่อๆกลางเวทีสิบสองคนในชุดขาวแบบนี้โอ้โห มันแบบ ความหล่อมันแทงตามากนะครับ มันสุดยอดมากนะครับผมหล่อไหมครับ โอ้โห อะไรนะ
Right.
เลิศ เออ
โอ้โหอ่ะโอเคก่อนอื่น ผมต้องบอกก่อนว่านี่ก็เป็นเป็นช่วงท้ายใน part ของพี่โก้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยากจะ ชื่นชมก่อนเลยอย่างแรกบอกเลยว่าติดตามดูน้องๆมาตั้งแต่ day one ตั้งแต่แรกแล้วก็เอาใจช่วยมาตลอดเห็นการเจริญเติบโตเห็นการพัฒนาทุกๆผลงานทุกๆอย่างที่ได้เห็นเนี่ยเราก็ แอบ support อยู่ไกลๆอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้มีความสุขจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความหมายกับน้องๆทุกคนขนาดนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็ยังจะมีโชว์ดีๆให้ทุกๆคนได้ดูกันต่อด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็เป็นตัวแทน บี เอส แล้วกันนะครับบอกขอบคุณน้องๆบัสทุกๆคนที่ตั้งใจทั้งซ้อมคือเราเข้าใจว่ามันเหนื่อยมันต้องแบบผ่านอะไรมาเยอะทั้งการซ้อมทั้งการร้องการเต้นไม่ว่าเรามีแรปเรามีอะไรต่างๆนานาขอบคุณมากๆที่ทำเพื่อแฟนๆขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ ฝากพี่ด้วยนะครับ
ครับใช่ครับพี่โก้ครับ
ขอบคุณมากนะครับผม บี เอส ครับขอเสียงให้บัสอีกหนึ่งทีครับแล้วผมโก้วสินทร์นะครับหมดหน้าที่แล้ว เจอกันครั้งหน้านะครับ
ขอเสียงให้พี่โก้หน่อยได้ไหมครับ
ครับครับ
ครับผมพี่โก้ไปแล้วนะครับผมมาเจอกันพี่ไทยดีกว่า ทุกคนยังไหวอยู่ไหม ครับผมก่อนที่เราจะไปช่วงสุดท้ายของโชว์นะครับผมเรามาแวะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันดีกว่านะครับทุกคนผู้มีพระคุณต่อเรามากซึ่งบอกเลยว่าเออสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นผมคอปเปอร์แล้วก็พี่ฮาชุติวัฒน์นะครับผมจันเคนด้วย
โอ้โหเต็มยศเลย
อ๋อ <laughs> รอบนี้นะครับผมเราให้คุณ Peemwasu คุณอลันมัสวีและคุณ Khunpol ปองพลสุดหล่อนะครับผม ตอบบ้างดีกว่าไป
น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์ น้ำดื่ม ที่บัสอ้วนเลือกดื่มดื่มแล้ว feeling แบบว่าอู้ เอ ไอ เอส ห้าจี Be the best with us B U S A I S Hey
Grab ถ้าวันนี้ใครอยากกลับบ้านกับ Grab เรามีคูปองให้นะครับผม Grab X Bus ครับผม อย่าลืมใช้นะครับ
เอ็น พี พี Box กล่องที่พวกเราตั้งใจดีไซน์ หวังว่าทุกคน จะดีใจ ที่ได้รับมันไปนะครับ
ติดไอ้อู้อยู่อู้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะว่าบัส
ชอบเที่ยวไง
Fine Line หอมเหมือนมีบัสอ้วนมาอยู่ข้างๆคุณ
เพียวริคุชาขาวผสมน้ำผลไม้ ติดตาม collab กับ BUS ได้นะครับผม ฝากด้วยครับ
ไอ ซี ซี หาดใหญ่ ขอบคุณ ที่ทำให้บัสได้มาโลดแล่นบนเวทีนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้นี่คุณเหรอ อ๋อโอเคโอเค
นอกจากนี้ พวกเราก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานนะครับผม นี่ผมมาในเวจริงจังแล้ว คือผมอยากจะขอบคุณอ่าอันดับแรกนะครับ ก็คือ vocal coach นะครับผมครูกิตแล้วก็ครูก้องนะครับผมที่ปั้นการร้องพวกเรานะครับ ให้ร้องดีขึ้นขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่อัตตานะครับที่สอนแรปนะครับให้กับเรา rappers นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมแล้วผมอยากขอบคุณทีม Dance Coach นะครับผมคือทีม On Air นะครับผมทั้งครูโบครูกิฟครูเกมครูเดียแล้วก็ครูทีมนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าครู Dance Coach เนี่ยเขาไม่ใช่โค้ชเราแค่ dance นะครับผมคือคือทีม On Air เนี่ยช่วยเราทั้งเรื่อง inner เรื่องการดีไซน์โชว์ช่วยเราทุกๆอย่างเลย
การยืดด้วย
การยืดนี่สำคัญสุดเลยนะครับผมช่วยเราเยอะมากนะครับผมขอบคุณทีม Dance Coach มากๆครับ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ Music Director นะครับพี่เมฆพี่แพรวนะครับแล้วก็พี่ทูพี่ปุ้ยนะครับก็ทีม Arrange Music ก็ขอบคุณที่ทำให้ fan con ครั้งนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับจะมีแบบกิมมิคดนตรีไทยขึ้นมาในทุกๆเพลงเลยครับก็ขอบคุณที่ทำให้ fan con ครั้งนี้พิเศษครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่พี่ stage di นะครับเอ่อพี่นุชพี่อั้นเรารู้จักกันมาตั้งแต่ เจ็ดแปดเก้า Survival นะครับ แล้วก็ขอบคุณกราฟิกจากทีมยักษ์จิ๋ว แล้วก็พี่ทอนมิเชล แล้วก็ทีม lighting ด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่ๆทีมกล้องทีม โอ บี ทุกคนนะครับที่ทำให้ทุกคนได้เห็นหน้าพวกเราบนจออย่างชัดเจน แล้วก็ขอบคุณอีกคนหนึ่งนะครับแบบพี่นพครับผมอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่สมัย เจ็ดแปดเก้า Survival เหมือนกันครับขอบคุณครับ
ครับผมขอขอบคุณพี่ๆทีมนักดนตรีด้วยนะครับ คือแบบว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมาเนาะและที่ผ่านมาพี่ที่พี่ทีมนักดนตรีก็จะแบบว่าตั้งใจซ้อมกับเราจนดึกเลย แล้วก็เขาก็แบบเก่งกันมากเลยนะครับ แบบว่าที่ห้องซ้อมก็โชว์ skill เต็ม ก็พี่ๆเขามีพี่โนเอลพี่กันพี่เจและพี่ลูกพี่นะครับก็วัยพอๆกับเราเลยครับ ฝากเอ็นดูเขาด้วยนะฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่โก้นะครับผมที่มาทำให้แฟนคอนในครั้งนี้มีแต่เสียงหัวเราะเต็มไปหมดเลยนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมสไตลิสต์นะครับที่ทำเสื้อผ้าที่สวยขนาดนี้พวกเราใส่ แล้วก็ช่วยเราแต่งตัวอยู่หลังเวทีนะครับ ก็ขอบคุณพี่บอลนะครับ พี่ไกด์พี่เอ่อพี่ไมค์นะครับ พี่เปียกปูน พี่มิเกล พี่ชมพู่แล้วก็พี่อ้อมนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทีมหน้าทีมผมที่ทำให้พวกเราหล่อๆกันวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่สมายพี่เค พี่เจสพี่กิ่ง พี่มิว พี่พลอย พี่ปักกี้ พี่เนเน่นะครับ ทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทีมทาดาซันเลนะครับ ถ้าไม่มีทีมทาดาซันเลทุกคนก็ไม่มี BUS วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณทีมจัดการหน้างานนะครับ Usher แล้วก็ Organizer ทุกคนนะครับ ที่รันงานวันนี้ให้แบบว่าไหลลื่นแบบผมที่หล่อลื่นในใจคุณนะครับผม
ก็ยังแวะมาได้เนาะ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณน้าตึงแล้วก็พี่พี่ทีทีมนะครับที่ดูแลพวกเรานะครับ BUS ทั้ง สิบสอง คนมาเนิ่นนานแล้วก็ดูแลดีมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทีมการ์ดเอทีสมาร์ทด้วยนะครับที่ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของทุกคนที่มาในวันนี้ครับผม
ครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ต้องขอบคุณ BUS ทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาทุกคนดูยิ้มแย้มผมก็ happy ครับ ก็ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ ตอนนี้น้องหมูเด้งทำอะไรอยู่ก็อยากรู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ผมว่าเพื่อนก็พร้อมแล้วนะฮะ ครับก็มาเรามาเข้าโหมดซีเรียสกัน ก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับ ก็เป็นเพลงที่พวกเราทั้ง สิบสอง คนเนี่ย อยากจะร้องออกมาจากใจ อยากจะแบบมอบให้ทุกคนจริงๆ เมื่อก่อนเราก็เป็นเด็ก สิบสอง คนที่แบบ ก็เล่นตลกไปวันๆ เล่นสนุกไปวันๆ แล้วก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติไปวันๆ แต่ว่าพอได้มาเจอทุกคนทุกคนแบบน่ารักกับพวกเรามาก แบบมอบความมีมอบรอยยิ้มให้พวกเราแบบ แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้พวกเราแบบทุกครั้งที่แบบพวกเราแบบขึ้นมา perform เลยก็ที่พวกเราแบบได้ยืนอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้ก็เพราะแบบมีทุกคนครับผมก็สัญญาครับว่าจะดูแลแบบความรักครั้งนี้อย่างดีครับ ก็เพลงต่อไปนะครับ ชื่อเพลงก่อนครับไปฟังกันครับผม